เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม เกมอะไรวะนนท์ลืมชื่อ
Eternal Black Survival
<laughs> Eternal Black Survival
เผื่อใครสงสัยนะครับเกมนี้มันคือเกมออกใหม่เลยนะครับ มันเป็นเกมภาคไม่ใช่ภาคต่อนะครับ
ใช่
เป็นต่อยอดมาจาก Black Survival ภาคหลัก
เกมนี้มันเล่นยังไงอะครับเผื่อน้องๆเขาอยากรู้อะครับ
อ่า
แบบเอ้ยพี่ skill ยังไงเป็นแนวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับ
จาก ถ้าคิดจากภาคแรกนะครับ ภาคแรกจะเป็นอ่าแนวเป็นการวางแผนโจมตี Battle Royale นะครับ ส่วนภาคนี้จะเล่นแบบเป็นเป็นอ่า โมบ้า เลยนะครับ ก็คือให้น้องๆ
โอ้
ทุกคนได้ฟาร์มของกัน แล้วก็ไปบวกแบบ Battle Royale
โอ้อย่างนี้นี่เองอะครับ
ครับ
กระแดะเสียงเองที่ไผ่เอาแค่ผมจะเล่นโลซี่นะครับ
แล้วครับ เนื่องจากเปิดคลิปมาแล้วผมจะเล่นตัวใหม่ไปเลยครับ ที่เพิ่งออกมาได้ patch ก่อนหน้านี้ เล่นดอกครับ ตัวที่มาใหม่ล่าสุดก็ชื่อว่าล็อกซี่นะครับ
โอ้
คนที่ตะเล่นอยู่นะครับ
ใช่แล้วอะครับ ตอนนี้ก็เมนหลักของผมไปแล้วตอนนี้เดินผ่านใครก็ตายอีนมใหญ่
เออตาบอดน
จะติดเลทวะ ฟ้าโอเค เดี๋ยวเราจะเลือกที่ลงนะครับ ก็ตรงไหนที่มีของมันจะขึ้นสีฟ้านะครับ ก็แนะนำให้ลงแถวนั้นแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ มัน มันจะแนะนำให้เราลงนะครับ ของที่เราจะต้องทำ ถ้าจะเป็นของในระดับมาตรฐานที่ทุกคนเราสู้ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเก่งนะครับ ไปศึกษาจากภาคแรกนะครับ แล้วก็ไปทำการจัดของเองนะครับ มันจะรู้สึกว่า โอ้ เกมนี้มันใช้สมองเยอะกว่าที่คิดอีก
แต่ถ้าอยากเก่งจริงๆก็ดูผมก็ได้นะครับ <laughs> เก่งกว่านนท์แหละช่วงเนี้ย
ดู โอเค ออกเกมแล้วครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม
เฮ้ยใจเย็น <laughs> ปิดไลฟ์เอ้ยปิดคลิปเพียงเท่านี้เออใจเย็น
เอ้ย
ไอ้บ้าไปโรงพยาบาลไป
โอเคเรามาวางแผนกัน ถ้าเดินจากตรอกอะนะ มันจะไปถนนทวีบึงอะไรได้หมดเลย แต่ไม่อย่างตรอกมัน
ลงตอกแล้วไปนี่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 โอเคเจอ
เอ่อเราจะไปไปไปนี่เลย ใช่
ไปไงเดินไปตัว L เขาเรียกว่าแผน Logitech G Skill blah blah blah
ใช่ เราเดินอย่างนี้แล้วก็เดินไปท่าเรือนะครับ เพื่อไปทำของไอ้ตะ ระหว่างนั้นก็ฆ่าคน
จัดไปไว้รุ่นเมกา ไอ้มีหนึ่งคนลงกับเรา
เนื้อเรื่องตัวละครของตะน่าจะเป็นสายลับหรือเปล่าไม่รู้
ถ้าใครอยากรู้ก็ลองไปโหลดมาเล่นดูแล้วก็อ่านเนื้อเรื่องดูนะครับ มี
ครับ เกมฟรีนะครับ ทุกคนไม่ต้องซีเรียส
ใช่แล้วครับ ฟรีไม่เสียตังค์ครับ
ใช่แล้ว เสียตอนซื้อตัวละครเสียไม่ใช่
<laughs>
แล้วมันต่างในเกมครับไม่ต้องซีเรียสครับ
โอเค
โอเค ตอนนี้ เอ่อ ผมจะบอกวิธีการเล่นหลักๆของเกมนี้นะครับ ยิ่ง craft ของมากเท่าไหร่วิวยิ่งอัพเร็วนะครับ
โอ้
เพื่อนๆทุกคนรีบทำเลยครับ ไม่ว่าจะ craft อะไรได้ก็ craft ไปครับ เพื่อวิวครับ
ครับ
ต้องไว้
ครับได้ครับไปก่อน
ใช่ครับ ตีสัตว์กับ craft ของอะ craft ของได้ เอ็กซ์ พี เยอะกว่านะ ของที่ craft ได้จะเป็นเริ่มขึ้นแบบเหมือนขึ้นแบบ อ่า มันจะขึ้นเป็นรูปเครื่องอะไรนะ ไอ
เครื่องหมาย
แต่ค้อนกับประแจเวลาเรากดเข้ามากดกดดูว่านี่ของเนี่ยเก็บได้
주변 틀렸을지도 몰라.
แล้วมันขึ้นรูป
잘
ประแจกับค้อนใช่ไหม
อือฮึ
หมายว่าแปลว่ามันคราฟได้
โอ้โห
ซึ่งของที่คราฟได้เนี่ยหยิบคราฟเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
주변 틀 렸을지도
หยิบมาคาบเลย
ใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่แต่คราฟต้องคราฟไว้ได้
แต่อย่างน้อยคาบไปก่อนนะ
진
ใช่ครับคราฟไปก่อนครับ แนะนำตามมีเสื้อยังมาเอามาไอ้บิกินี่
จัดไปมา นี่
ดับแล้วเอาอะไรน่ะตรงไก่
เดี๋ยวจัดไป เชื่อ บิกินี่
เกมนี้หลักการเหมือนภาคแรกนะครับ ก็คือยิง เราคราฟอาหารเยอะๆเลยครับแนะนำก็ต้องใช้
은 퇴하기 좋은 장 소야.
คราฟอาหารก็ได้เวลนะครับเผื่อใครยังไม่รู้
โอ้โหอย่างนี้นี่เองอ่ะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยค้าไป
โอ้ได้แบตเตอรี่อู้อู้ได้ขวดนมคราฟให้หมดเลย
โอ้โหพื้นที่ไม่พอเศร้า
보급이 도착합니다.
แถวช่วงทัทมิดาเนี่ย โอ้ไอติมมาหน้าบ้านหิวเลย
อุ้ยหมาป่า
ตะมันดีมีกลุ่มแล้วมีกลุ่มเราต้องอยู่ใกล้ๆกันตลอด
ได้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 
เราเป็นตัวแทงตาเป็นตัวยิงระยะไกล
ได้แต่หมาตาม
재료 수집
เอา skill หนึ่งนำแล้วกัน
รอสักครู่
기본 중 기본이지.
แรงดิ
ได้ของเยอะแล้ว ขาดชุดอย่างเดียวยังไม่มีชุดแฮะ เอ๊ะถ้าอันนี้มันจะไปของทองมันต้องทำ
อุ๊ยเจอคน
조용하네.
อย่าเพิ่งบวก รอเราก่อน
ยังก่อน
เอาแป๊บหนึ่งเดินผิดทาง
เอ้ยมันมีต้นไม้พิเศษ spawn ในโรงแรม
새 금지 구역 이 지정되 었습니다.
ไอ้ต้นไม้
แต่ก่อนอื่นฉันขอใบมีดโกนก่อน
โอเค
มีดโกนจะอยู่แถวๆไหนเนี่ยโอ้
재료 수 집도
ไปโรงพยาบาลไป
기본 중 기본이지.
ได้ โอ้ของเหลืองเต็มเลยแต่ค้าไม่ได้สักอันเศร้า
양식이 독특한 건물이 있네.
เฮ้ยขัดกระบอกไม้ไผ่
잘
มันต้องไปโรงพยาบาล
그냥 멍청한 죽일 뿐이야.
ก็บอกไม่ไผ่เหรอ
อืม
แต่นี้มีอยู่นะไม่ผิด
โอ้ยเจอพอดีเลย อ่าคราฟได้แล้วบองเนสโกะจัง
바다 옥상이지.
บงดิสุโกะ
ทิ้ง
지 목표
เดี๋ยวเอาไปฝาก
조용해.
การเยอะอยู่เหมือนกันนะตอนนี้กำลังคราฟของ แบบ ต้องเอาคราฟอะไรก็ได้มีอะไรคราฟก็คราฟไปก่อน
โอ้
동물과 인간의 급수 는
โอ้ได้ขนนก
크게 다르지 않지.
แจมแมวครับขนนกสีลุงครับ
이쪽이 전공은 아니지 만
โอ้ของฟ้ามาแล้ว
못할 것도 없지.
ของฟ้ามาแล้วหนึ่งครับ
제법 이야.
สวยงาม
โอ้ยทางนี้ยังเขียวหมดเลย
양식 이 독특한 건물이 있네.
ที่ต้องการเลยวะ เอาเอาอัญมณีเปล่าเก็บไปเผื่อ
จัดไป
จัดไป
ไอ้มีแล้วนี่หว่าไม่ต้อง
โอเคได้ทิ้ง
잘
แถวนี้ไม่มีของที่เราต้องการเลย
ฉันอยากได้
일 분 후 항 공 보 급이 도착합니다.
โอ้ย airdrop
ฉันอยากได้สิ่งที่เรียกว่า
총이 젖으면 안 돼.
ใบมีดโกน
생존자가 사 망했습니다.
ได้ถ้าเจอเดี๋ยวไว้เอาหาให้
ใบมีดโกนน่าอยู่แถวนี้แหละมั้ง
ที่ผมเงียบๆไม่ใช่อะไรนะ
เลยโรงพยาบาล
ผมอาจจะใช้สมาธินิดนึง
ใช่ครับเกมนี้ต้องเป็นเกมที่ต้องใช้สมองนะครับ
เดินล็อกแรกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตาย
เราอาจจะจริงจังเป็นบางช่วงนะครับ ใช่แล้ว
생존자가 사망했습니다.
โอเค อันนี้ต้องการขนนกกับผ้าพันแผล
ตอนนี้ ใบมีดโกนเอามา
ขนนกกับผ้าพันแผลจัดไปหาก่อนทุกคน
다다익선이지.
โอ้โห
นี่ไงใบมีดโกนได้แล้วนี่หว่า
ได้แล้วตอนนี้เดี๋ยวขอเดินทางไป
새 금지구역이 지정되었습니다.
นั่นก่อน ที่เรียกว่าโบสถ์โบสถ์แล้วเข้าตัวเมืองเลยทิ้งวางกับดักรออะไรวางกับดักก็ได้เวลนะครับ
필요한 만큼만
การกระทำในเกมได้เวลหมดครับเพราะฉะนั้นทำทำเลยครับ
อ๋อเอ้ย ของ drop ของ drop ของเขียว
전장에서 정보는 언제나 중요하지.
อยากได้ปืนเป็นของเขียวแล้วเนี่ยขาดทาน
탐나는 물건일수록 생존자가 사망했습니다.
โอ้ มานาหมด มานาหมด โคตรโคตรเซ็ง
เอ้ยมันฆ่ากันรัวๆเลยชิบหายแล้ว
생존자가 사망했습니다.
ได้แล้วเหลือเหลือต้องไปที่เอ่อโอ้ต้องวาร์ปแล้วล่ะสภาพนี้
เฮ้ยนนท์ใจเย็นนนท์มันมีคนไปหาแล้ว
잘 써주지. 그러라고 보낸 것 같으니.
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้ยเมื่อกี้แอบไปดูของมันมันโหดอะไรอีกนะ
<laughs> ไอ้นนท์เอาอ่ะอันนี้
อ่ะดูดิ
สีเขียว
병원은 유용한 곳이지.
ตุ๊กตา มันคือตุ๊กตาเอาไหม
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เอาไปใส่ของ
ไปโบสถ์ไปไปโบสถ์ไปโบสถ์มาเลย
เอาไปด้วยไปด้วยที่ไหน
โบสถ์โบสถ์
โบสถ์
조금 어지럽지만
นาเรือตัวนี้
다스려야 해. 사람은 죽이고 살리는
โอ้ยต้องการขวดแก้วครับ จัดไป
신용.
ขวดแก้วสามอันโหดทันทีเลย เฮ้ย เอ้า โอ้
เออทำไมดาวเลยอะ
โดนนกจิก เอ้ย โดนค้างคาวจิก โอ้
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ไอ้บ้าเอ้ย
ไอเวน
กระสุนหมดพอดีกำลังใส่เฮล
ถ้าเกิดใครมาเนี่ยโอกาสตายมัน
생존자가 사망했습니다.
เฮลมี ขึ้นมา
แป๊บนึงทำของก่อน
มาจริงๆด้วย เห็นปะไอ้แต่มัน
생존자가
เห็นแล้ว
โทรศัพท์โทรศัพท์
사망했습니다.
ไม่ต้อง
ผ่านไปมันน่าจะใจดีชุบให้เราชุบมั้ง
ขอบคุณมาก
มันวาร์ปไปแล้วมันวาร์ปหนีเพื่อนมันค้างคาวตัวเล็กนิดเดียวเวลหกโอ้โหแพ้ค้างคาวได้ไงครับแย่จริงๆเสียชื่อหมด
ใช่ น่าดีงง รอบนี้มันไม่ได้ของ ของม่วงไง รอบนี้ของม่วงมาช้ามาก
เดี๋ยวหาของก่อนต้องการแส้ได้โปรด
แซ่เหรอ เหมือนเดินผ่านไปแล้วเมื่อกี้
ใช่
ตรงนี้แหละ เนี่ย นี่ไง เออ แซ่ไฟฟ้า
새 금지 구역이 지정되었습니다. 생각이 나네.
เฮ้ย เดินไปเอาของม่วงสักนิดสักหน่อย เฮ้ย แต่มีคนค้าบของวะไม่ไปดีกว่า
에서
มันต้องคิดเหมือนเราอะ มันจะไปเอาของม่วง
แส้อยู่ไหน
นี่นี่ ต้องการขวดแก้วได้โปรด
기분이지. 동물과 인간의
ไหนแส้
เดินเลยไปละ ย้อนกลับไป นี่นี่
이동해야겠어.
กล่องอีกกล่องนึง
เนี่ยเหรอ
กล่องหน้า เออ
อ่า
취하게 보는 건 기본이지.
เฮ้ยนนท์ได้ของฟ้าแล้วนี่ยังไม่ได้เลย <gasps> ฉันต้องการขวดอะฉันต้องการขวด
재료 수집
เอาไหมเอาไหมเอาไหมขวดแก้วใช่ไหม
기본 이지.
อือฮึ
มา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 
ต้องการขวดแก้วโอ้
แบ่งกันด้วยเหลืออันนึงไว้ใช้
อะ
กดใช้ไปก่อนแล้วค่อยแบ่งมาอ่า
control นี่ไง
다.
control กดแบ่งได้ไหม
อืมโอ้แต่นี่มันใช้สามอันวะ
사람을 죽이고 살리는 건
สามอันอ่าให้ยืมก็ได้
신이 아니라
แต่มันก็ค้าไม่ได้อยู่ดีอะไรของมันวะเนี่ย
이런 공간이 위 험하죠.
อะไรวะ
ขาดทานขาดทานอ่ะเอากลับไปก่อนแล้วกันมันยังไม่น่าจะไม่ได้ใช้
이동해야 겠어.
ทิ้งแล้วนี่ไง
이쪽이 전공은 아니지 만
เออจะได้ของม่วงแล้ว ต้องการฐานวะแล้วเราไปคราฟอะไรวะเนี่ย <gasps> คราฟผิดอันเออแต่ช่างมันเถอะคราฟละ
เอ่อกาวตอนนี้มีกาวไหมขอหน่อยน่าจะมีมั้งที่นี่มีกาวอยู่จำได้
쪽이 전 공은 아니지 만 못할 것도 없지.
เอากี่อันนะ
ต้องการอันหนึ่งได้มั้ง
잘 가.
เนี่ยทิ้งไว้ให้
금지 구역이 지정되었습니다.
โอ้โหหมาตีแรงจัดนน
พื้นที่เต็มไปเลย
เออเราเจ็บปวดมากเฮ้ยใครทิ้งแบตเตอรี่ไว้ตรงนี้อ่าเสร็จผมแล้วครับต้องการอะไรอะน้ำอัดลมน้ำอัดลมน้ำอัดลมปุ๊บโหดเลย
다다 익 상하지.
ครับของแป๊บ
รอน้ำอัดลมก่อนนะจ๊ะน้ำอัดลมไม่มาว่ะ
기계 들이 손 을 가려줄 수도.
แล้วก็ใช้กาวเพื่อติดเป็นชุดหนังโอ้
นนเร็วหมามันดุมาก
마지막
เดี๋ยวช่วยสตาร์ทไม่มี damage กับหมาแค่นี้เองเหรอ
เฮ้ยเอ้ยจะดาวอีกแล้วโอ้โห
โหตาเอ้ยปล่อยมันตายไปก่อนเก็บของแป๊บเอ้ยแร่นี่ขอนะต้องการครับของพอดีเลยมี
อ่าได้ได้ได้
มีไอ้พวกรีบดาวเดี๋ยวรีบไปฮิวไว้เต็มเลยกด X
경계를 늦추지 는 말아야 해.
เอาขวด ไม่ใช่ละ
อยากได้ขวดโซดามากเลย
ทำกับข้าวแบบ
생존자가
ขวดโซดา
사망했습니다.
ฉันอยากได้มันหาจากไหนวะ
เอ้ยมีคนเล่นล็อกซี่เหมือนกัน
누 군가가 연쇄 천재가 열 명 남았습 니 다.
มีดาวบ่อยมากเสียฟอร์มเลยวะ
또 일 분 후 항공 보 급이 도 착
โชว์โง่ไงเขาเรียกโชว์โง่
<laughs> โชริวเกนนะว่ามีคนปะ
ไหนบอกว่าเก่งวะ
많은 도움이 되겠는데.
ผมกำลังฝึกให้นนท์มันเก่งขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าผมยืนคนเดียวเนี่ยนนท์แบบเฮ้ย
ตาเราเล่นเก่งตั้งแต่ภาคแรกแล้วตา
เอออะไรเงี้ย <laughs> เอออยากได้ของม่วง
ฝีมือยังไม่ถึงครึ่งอ่ะของตากับเราอ่ะ
ไหนดิเฮ้ยมีของวะ
จริงๆ ตาต้องไปเล่นภาคแรกก่อนถึงจะรู้ว่าเล่นไง
โอ้ย
탐나는 물 건일 수록
ภาคนี้ยังไม่ไหวเลยภาคแรกคงไม่ไหวเหมือนกัน
주 변에 한 번 더
ภาคแรกเล่นยากกว่านี้
기계들
ได้ปืนเลย
누군가 가 루미아 섬을 지배하고 있 습니다.
โอ้โห หาขวดให้หน่อยถ้าเจอก็เอาให้หน่อยนะขวดไอ้เนี่ยน้ำอัดลมอ่ะ
ปืนอะไรวะเอาปืนใหม่
누군 가가
ขวดน้ำลมใช่ไหม
루미아 섬을 지배하고 있습니다.
ใช่แล้ว
แอลกอฮอล์ใช้ไม่ได้
전장 생각이 나네.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของม่วงสั่งชิ้นละ <laughs> ไม่ต้องคาบละ
ทำเหล้าเหล้าต้มแบบ
새 금지 구역이 지정되었습니다. 소문이
โอเคเริ่มตีแรงละ
주 변에 들렸을지도 몰라.
ขอ โอ้โห โอ้โห ของม่วงยกเซต นนท์เอาของฟ้าไหม
หมวกไหนอะไรฟ้า
อ๋อโอ้ยนนท์มีแล้วเนี่ยเอ้ยนนท์ยังไม่มีมาเอามา
ขาดอะไรอ่ะ
เนี่ยของฟ้าเอาอันนี้ไปใช้ไป
อ๋อเครื่องประดับอ่ะ thank you
재료 수집 도 기본 중 기본 이지.
เพิ่มอะไรเนี่ย พลังโจมตีโอ้สวยสวย
อยากได้ขวดอ่ะ มันอยู่ข้างอยู่ตรงไหนวะโอ้ยอยู่ตรงตรงเมืองตัวตัวเมืองงั้นเราไปที่โบสถ์กันเถอะ
기계들이 소음을 줄 어줬으니 소음이
ได้เลย
ตีสองร้อยแล้วเว้ย
조금 들렸을
ในข้าวแกงกะหรี่คาราเกะ <laughs> หิวเลยเล่นเกมนี้แล้วหิวมากเลย
신의 편에서 안식을 취하 게
อาหารเกาหลีสตรีทฟู้ดเนี่ยพวกนี้เหรอคล้ายๆปะ
ใช่
재 료 수 집도
น่าจะใช่นะคล้ายๆกันแหละ เฮ้ยนนท์มีคน
잘 써주지.
เดี๋ยวกลับไปช่วย
그러라고 보는 것 같은
เอ้ยตัวนี้ไงที่มันฆ่ากัน
เดี๋ยวนนท์ใจเย็นนนท์ไหวปะนี่
ไหว
정신 차리 지.
มีเกาะ
기계 때문에 죽을지도.
มันหนีตามเพื่อนไป
เราได้ของม่วงไหมชิ้นแล้วกลับมา จะต้อนเลยเหรอ
일 분 후 항공 보급이 도착합니 다.
ตอนเดี๋ยวมันก็ออกมาเชื่อดิมันไปไหนไม่ได้หรอกนอกจากไปวาร์ป
มันคงไปวาบอะ มามานี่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  มาเอานี่นี่มีของม่วงเอาไปชิ้น
อะไรอ่ะไหนดูสิ
เอาหน้ากากไป
อ๋อส่วนหัวเหรอเอามา
อือฮึ
พอดีเลยไม่ต้องคราฟเลย
อ๋อฉันต้องการขวดอะอยู่ข้างบน
ตอนนี้เหลือเครื่องประดับเอ้ยเหลือรองเท้าเป็นสีฟ้ายังไม่ได้ครับ งั้นจะคราฟรองเท้าอ่ะ มีรองเท้ารองเท้าอันนี้ป่ะรองเท้าแบบรองเท้าวิ่งอ่ะ
ไม่มีเลยอะทิ้งหมดแล้ว โอเคอยู่ข้างบนนอนตามมาเร็ว เฮลมีเพรส
ไอ้ตัวเมื่อกี้อู้ของม่วงเหมือนกันนะเนี่ยอย่างนี้ต้องเล่นกันที่ฝีมือแล้วล่ะ
เฮ้ยใครมา
필요한 만큼만 주 을 뿐이야.
เฮ้ย
คนเหรอ
새 금지 구역이 지정되었습 니다.
เออ โอ้โห
ถอยมาถอยมาถอยมา
ถอยอยู่ ไม่ไหววะอ๋อ
ดาวเรียบร้อย
มันแรงเกินไป
나에게 주어진
ใช่เหรอตายไม่ตายแล้ว
โอ้โหของม่วงของทองสองชิ้น
โอ้สองทอง ตายตีด้วย
คีล่ามันของทอง
될 것이다. 누군가가 연쇄 처치 중 입니다.
ตายไม่นะตาย
<laughs> โอ้ผมตายแล้ว
ไม่
ดูนนท์ดีกว่าไป ของทองสองชิ้นนะบอกเลย
ดูยากอะภาพนี้
มันเอาของม่วงเราไปใส่หมดแล้ว นนท์สู้มันไม่ไหวแน่เลยวะ
ใช่
เพราะของมันโหดโหดเกินอะ
ดูของทอง
เวลสิบสามกับสิบสี่อะ มันต้องมีของทองไปงัดกับมันอะ
생존자가 다섯 명 남았습니다.
เรียบร้อย เหลือนนแล้ว
일 분 후 항 공 보급이 도착합니 다.
อุ้ย ตีสุดท้าย
เอ๊ะเหลือสองตีดิ สามรับเราด้วย นนท์มันไม่ขึ้นไม่เอาของม่วงเลยเหรอ
สองตีใช่
เฮ้ยของทองมันนนท์ โชคดีจัดๆขอให้ได้ของทีซีที่ดี ได้แล้ว
รองเท้า
โอ้
รองเท้าทอง
มีของ
วิ่งเร็วขึ้นเยอะเลย
โหถ้ามีรองเท้าอย่างนี้นะ อันนี้คือปุ่มอะไรอะมุมมองเหรออ๋อไม่ล็อกไม่ต้องล็อกโอเค อย่างนี้ดิ
กดไว้นะ
อือฮึ
ตอนนี้ต้องทำอาหารเยอะๆก่อนเพราะเดี๋ยวต้องบวกยาวแล้ว
새 금지 구역이 지정되었 습니다.
อุ้ยคลิปยี่สิบนาทีแล้วอะใส่โฆษณาได้แล้ว
สวย ใส่โฆษณาแล้ว
<laughs> ใช่
เพิ่มสามสิบห้าสามสิบแปดพลังโจมตีพลังป้องกัน
เฮ้ยมาแล้วนนท์ข้างหลังเออไอตีนี้แหละไอตีนี้แหละ ไม่ไหววะ
โอ้เยอะเยอะ
누군가가
อ๋อ
เพื่อ
연쇄 처치 중입니다.
เวลสิบห้าเลยเหรอ
โอ้
ไอตัวสีทองเวลสิบห้า
ไอคีราม หมด
นั่นสินะตะรีบแตกเกินไป
อ๋อไปคิดมาก่อนแล้วมันจะดักตรงนั้น
โอ้โหสนุกมากเลยคลิปนี้สนุกมาก
สนุกดีครับอาจจะ
ได้ของโคตรเยอะเลย โอเคแล้วเดี๋ยวเรามี plan ไปอัด The Way Out
โอเคก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ สไลด์ตัวไว้รุ่นเมกาเอ้ยทำไมต้องเบรกกว่าวะ
บาย
ไป
เออวัยรุ่นอเมริกา
ไปแล้วครับเจอกันครับผม